ทำอะไรสองพี่น้องนี่
ป้าให้มากอยแจ่ว
ก้อยแจวกินกับอะไรมะขามบ่
มะขามแช่อิ่ม
โอ้
จาก เอฟ ซี ซื้อของพี่พอลลี่ ป้าก็เลยว่าไปทำแจ่วแซ่บๆสิ
อืม ไปทำแจ่วแซ่บๆเราไปดูนะคะว่าใครมา
ก็หมิวไง
ป้าไปดูป้าใครมา
กระทึ่งใส่กันบ่
โอ้แค่หมา
ตำบ่เดี๋ยวนี้ต้องตำบ่
ละเอียดมันจะแซ่บ
ป้า
อันนี้คือตำแจ่วกินกับอะไรนะมะขาม
มะขามแช่อิ่ม เหมือนที่ร้านเขาทำไง
ไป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 ดูไปดูไปดู วันนี้นะคะก็จะมีการเดินทางนะคะ ใครจะกลับบ้าง เราก็กลับมาจาก อ่าเอาผักนะคะไปให้ปู่ผ่องย่าพานะคะ โอ้ดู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 ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ช่องใหญ่ช่องใหญ่ถ่ายคลิป ช่องใหญ่ถ่ายคลิป อยู่กันหมด อยู่กันหมดเลย
โอ้ช่องใหญ่ถือกล้องแล้ว
โอ้ช่องใหญ่ถือกล้อง
ไม่ไม่พลาดเลยนะช่องใหญ่ไม่พลาดเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนกันคะสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนกันคะ
ลุกหรือเปล่าพวกเจ้า
สุดคนลุก
เสือเมื่อไหร่เนี่ยมาหาเสือนะเนี่ยมาทำไอ้นั่นน่ะ
ทำอะไรจ๊ะ
ทำบัญชีบัญชีทำบัญชีอ่ะ
เอ้าพี่เสือไม่ได้ทำ
อ๋อเสือ
ไม่มีเวลาเจอกันไง
เออไม่ได้ไลฟ์
ไปนั่งแล้วแขก
นอกนั้นมีทุกคนแล้ว
มาถ่ายเราหรือถ่ายไหนนี่ไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ขากล้องไปไหนนะขากล้องไปไหนแล้วไม่ใช้
เออขากล้องเราอยู่
ไลฟ์มันลืมไหมเนี่ย
ของภาษา
แล้วก็ภาษาใส่เลย
อ้วนก็ลืมไปเรื่อยนะ
โทรศัพท์อยู่ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
ไปทำร้านกาแฟไปเดี๋ยวเลี้ยงกาแฟทุกคนไป
อ่า
เลี้ยงน้ำไป
มีน้ำแข็งหรือเปล่า
ไม่มีก็ไม่ต้องกิน
อืม
เห็นบอกว่าน้ำแข็งเต็มถังอยู่นะ
น้ำแข็งเต็มถังบ่โอเค ไปคิดเมนูเลย
ไม่ไม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันละลายหมดแล้วเหลือแต่ขวดลอยตุ๊กปอง
มันกี่วันแล้ว
ย้ายย้ายขบวนนะ
ฝั่งนั้นเห็นปะ
รู้แล้วมันไม่มีแล้วเมื่อวานเรามาดูอยู่
ถ้ามีคนเรียนไปซื้อเอาก็ได้
เออไปซื้อเลยอะ
นี่สวยนะนี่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 
ซีทูโทน
ใช่ดอกโปเซียนสวยฮะ ถามว่า
นี่นกนกนกที่มันร้องจิกจิกจิกอยู่นี่นี่
ป้าป้าว่าเดินเดินทางตอนไหนคะนี่
เนี่ยเดี๋ยวไปพร้อมจ่าเอ็ม
เนี่ยก็มารอเสือนะเนี่ยจะทำโทรศัพท์ให้มัน
เออไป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 
อันนี้ของปุ๊
แม่ไปแล้วนะแม่
นี่ฝาก
ไปด้วยกันนี่
คืออะไรแม่บอกให้ปุ๊ส่ง มีของปุ๊สองอัน
จะมาหวัดดงหวัดดีอะไรล่ะ
แม่บอกปุ๊นะ
เออเออเออ
นี่นี่
ของให้ไปนะ
ส่งอันนี้สอง
ส่งก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะ วันนี้วันอาทิตย์
นี่นี่นี่ปุ๊นี่
ไม่รีบ
เออ
สงสารคนมารับไม่ใช่หรอก
ใครมารับ
หลานไง
โอ้รถเก๋งคันแดงนะ
เอารถเก่งมารับแล้วรถปิกอัพไปนี่เหรอ
เอาไว้นี่
แล้วมัน
ออนมุกออนไปร้านกาแฟแล้วงานนี้
เพิ่งถามเลยยังไม่กลับเลย
ขอตังค์ด้วย
ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ก็ลังนกอยู่นี่มันก็ร้องสิเห็นยากไหม
ไม่รู้เมื่อวานอ่ะสามกล่องก็เขาเขาเขาซีนให้ด้วยก็ห้าร้อยมันมันไอ้นี่ให้ด้วย แต่อันนี้หนูไม่รู้เหมือนกัน
ขนมา
จะไปส่งส่งที่อยู่เดิมมันเหรอ
ฝากเงินเนี่ยเดี๋ยวมีการรายการฝากฝากฝากให้ป้าแตนมาเช็คงานมืดแล้วถึงให้ตังค์
นี่พี่อ้วนตรงนี้ทำไมพี่อ้วนไม่ไม่ทำตรงนี้ขั้นนะน้ำอ่ะ
ไหนอ่ะ
ที่หนูว่าน่ะ
ไปดูไปดูงาน
มาเสือ
เอาทางนู้นก็เรียกเสือ มันจะไปดูงานก่อน
ที่เอาไปนี่
เออนี่สองอันนี้
เอาไปออฟฟิศ เออ เอาไปให้หน่อย
ปาไปดูงานแล้วตอนนี้ปาไปดูงาน
ไหน
อ๋อ เออใช่ใช่
ไปดูงาน
เดี๋ยวมืดม่านรูด
มัน
ไม่ให้น้ำกระเด็น
บอกลุงเสือหรือหรือหรือมืดเนี่ย
เดี๋ยวมือก็ได้มือไปต้องทำเอาไว้
ตอนเนี้ยมันทำอะไรไม่รู้เมื่อคืนก็ก็ก็จนเที่ยงคืนกว่า
ทำไฟหรือเปล่าถ้ามันทำมันท
มันโทรมาบอกบอกว่านอนแล้วเหรอบอกนอนแล้วใช่ไหม นึกว่าไปงานมา
ำไม่ได้ไปไม่ได้ไปเมื่อคืนนี้ค่อยทำมันก็ก็ทำเนี่ยก็ต้องแก้
ใช่แต่ว่าติดไฟอะไรให้หมดเนาะ ทีนี้
ถ้ามันทำนะ
ติดไฟ
ใส่โซลาร์เซลล์ทำติด
เออ
อืม
เดี๋ยว
เอาถ้วยนั้นไปนั่นก็มาเอาถ้วยนั้นมาถ้วยเหรอถ้วยก๋วยเตี๋ยวนะ
แล้วมาจะเปลี่ยนถ้วยก๋วยเตี๋ยว
มันอันนั้นมันคือ
เนี่ยชอบนี้จังเลยอ่ะชอบเสือเนี่ยชอบรวยรวยรวยเนี่ย
โอ้ยดูนี่สอ๋อเงินเงินแล้วก็ทอง
ใช่ แล้วมันเป็นสัญลักษณ์ของคนจีนนะที่เป็นถ้วยอย่างเงี้ย
อืม
ถ้วยอันนี้ถ้วยป้าถ้วยป้าอ้วนบ่นี่
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่ถ้วยมาแต่นู่นหรือเปล่า
ก็โน่นแหละดูลายก็รู้แล้ว
ภาษานั่นแหละ
ถ้วยมาแต่นู่นแต่นู่นหมดเอาเอาเอาเซ
ถ้วยทอง
ไปเดี๋ยวไปร้านกาแฟกันเนาะ
ได้
ก็พี่ดูไปนู่นนะแล้วเดี๋ยว
ไพลินทำไมไม่ไปด้วยไพลิน บอกว่าได้ตังค์ยี่สิบบาทแค่นั้นน่ะเหรอ
ยี่สิบบาทไม่พอ
ห้าสิบบาท
เห็นแบงค์ยี่สิบ
เรามองเป็นแบงค์ยี่สิบนะ
เออไพลินไหนให้ป้าปูดูหน่อยไปป้าปูจะพาไปใหม่ไปไหมพี่มิวจะไป
ตกคลิปดีแล้วไม่ใช่คลิปของใคร
มิวจะไปเซเว่นเหรอ
ใช่พี่มิวจะให้ป้าปูพาไปเซเว่นจะไปเลยเปล่า
ไปไหม
ไปกับป้าแอนป้าแอนก็ไปไปแอดมินอ่ะ
ไปไหมลูกไปซื้ออะไรมากิน ซื้อข้าวมาฝากแม่ด้วย
ไม่อะไร บอกว่าได้ตังค์แค่นี้เหรอ ก็ไปแล้วทีนี้
หลับหลับเลยเรียกอะไรก็
ไปเลยทีนี้งอกเลยไปเลย ไปไปแบบว่าปูจะพาไปไหม เร็ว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  เร็ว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  โอ้ยอยากกินส้มจังเลยกินข้าวกับมะขามกินข้าวกับทอดไข่กินข้าวกับทอดไข่ดีไหม กินข้าวกับทอดไข่ก่อนนะ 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 กินข้าวไพลินดีกว่า
นี่นะดูคิ้ว
กินข้าวไพลินดีกว่าไหนดูหน้าดิกินข้าวไพลินดีกว่า
คิ้วย่น
เร็วๆกินข้าวไพลินดีกว่า กินข้าวไพลินดีกว่า นี่ค่ะรอ
จะมากำลังเดินทางยังมาไม่ถึง ไปแค่นั้นอ่ะ
ก่อนกลับ ทำอะไร เมื่อคืนไพลินไม่ไปกับเบ๊ ไปมาจอดรถจึ๊กอ้าวเจอกันพอดี เจอกันพอดีเลย
แต่ที่อื่นเขาไม่มาส่งไง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ